ค่ำคืนนั้น ลมพัดแรง ชายแดนเงียบสงัด จนได้ยินเสียงกิ่งไม้เสียดสีกัน ผมกับเพื่อนเดินลาดตระเวนตามปกติ แต่ความรู้สึกมันบอกว่าคืนนี้ไม่เหมือนเดิม จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ แว่วมาจากฝั่งป่าเขมร เสียงนั้นโหยหวนเหมือนคนเจ็บปวดทรมาน เพื่อนผมบอกว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าทหารเขมรที่ตายในสนามรบ วิญญาณยังวนเวียนอยู่แถวนี้ เพราะยังห่วงบ้านเกิดเมืองนอน เราหยุดฟังกันเงียบๆ เสียงนั้นค่อยๆ ชัดขึ้น ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนขนลุกซู่ เราตัดสินใจวิทยุรายงานสถานการณ์ แต่เสียงก็เงียบไปซะก่อน รุ่งเช้าพวกเรากลับไปสำรวจที่เกิดเหตุ พบเพียงรอยเท้าเปล่าๆ เลือนราง เหมือนมีใครบางคนเดินผ่านไป เรื่องเล่านี้สอนให้รู้ว่า แม้สงครามจะจบไปนานแล้ว แต่บาดแผลและความสูญเสียยังคงอยู่ บางทีวิญญาณเหล่านั้นอาจต้องการแค่ใครสักคนรับฟัง คุณล่ะ เชื่อเรื่องวิญญาณไหม